หน่องามอยู่ นี่ นี่ สองหน่อนี่เข้าไป ล้นพอดี หน่องามเลยครับมื้อนี้ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ พาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าพี่น้องครับผม ขึ้นเขาขึ้นดอยครับมื้อนี้ มาเลาะหาเบิ่งเห็ดสมปีทั่วไป บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องครับผม ไปเบิ่งเห็ดตะไคร้นำแหละ อ่ะ ติดตามลุ้นนำกันครับผมว่าสิหมานเห็ดหยังแน่ ย่างขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ เห็ดแป้งครับผม อันนี้ดอกหนึ่ง เห็ดหาดครับ นี่ เป็นเห็ดยางครับผม แกงแซ่บ นึ่งแซ่บอยู่ครับ กินได้ครับ นี่สองดอก เอ้ย อ่ะ ดอกนี้พอได้อยู่ครับ เห็ดมันปูครับผม นี่ สองดอก หรือว่าเห็ดขมิ้นทางภาคเหนือนะครับ แกงแซ่บนะครับ เห็ดอันนี้ เห็ดนาแลครับ แมงกิน เห็ดขี้เถ้าครับ เนี่ย ทางเชียงรายบ่มีคนเอาดอกครับ เห็ดขี้เถ้า ไปล้างขี้เถ้านี่ออกครับ เนี่ย คือจั่งเห็ดละโงกเลยครับ แซ่บคือกัน อยู่ชัยภูมิผมก็นึ่งกินครั้งหนึ่งนะครับ หวานดีนะครับ กำลังขึ้นบ่นี่ อีกสามดอก นี่ครับผม เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งครับ แป้งดอกหนึ่งครับ ค่อยเก็บค่อยเล็มครับ เห็ดมันบ่หลาย หม่องละดอกจังซี่แหละ อันนี้ก็เห็ดแป้งครับ เห็ดตะไคร้เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นมาก่อนละ นี่ฮอยเพิ่นปาดขานะครับ ฮอยเพิ่นปาดแล้ว เห็ดไข่ เหลือบ่น้อบัดนี้ เห็ดหน้าแลครับ โอ้ ฝนตกหำ ล้างยาก เห็ดมันปูก็ออกห่างๆครับผม นี่ กำลังขึ้นครับ ดอกน้อยๆ เอาละครับผม เห็ดตะไคร้คือสิบ่มีครับผม เพราะว่าเพิ่นเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วครับ เห็ดตะไคร้มันขึ้นเป็นหม่องนะครับ ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาเอาหน่อไม้ไร่นี่แหละพี่น้องครับ ไปไว้อยู่ไว้กินเนาะครับเนาะ ต่อหน้านี้หน่อหนึ่งงามๆครับผม เห็ดดินเห็ดหยังก็บ่ค่อยออกครับ มื้อนี้เอามีดปาดเอาเลยครับ เอามีดปาดก็สิได้หน่องามได้จักหน่อยครับ หน่อบ่แตกบ่ช้ำ นี่ครับ งามๆครับผม หน่อหนึ่งครับ เห็ดหน่อยหนึ่ง ผมจะเอาทับไปจังซี่แหละครับ นี่ มุนกับแกงได้คือเก่า นี่หน่อหนึ่งครับ อู้ สองหน่อครับผม นี่ ขี้ดินขี้ตม เมื่อวานนี่ฝนตกนะครับผม หน่องามอยู่ นี่ครับ เห็ดบ่มีก็หาหน่อไม้ครับผม พอได้อยู่พอได้กิน หน่อไม้ ยาวแล้วครับหน่อนี่ หักเอาครับ เดี๋ยวปาดออกอีกครับผม ไปส่ำนี้ครับผม อีกหน่อหนึ่ง อีกหน่อหนึ่งครับ หลังฝนตกนี่หน่อมันมักดำนะครับ มดมันขึ้นไปอยู่ นี่ครับ ต้องสังเกตดีๆ หม่องนี้น่าจะแข็งแล้ว เอาส่ำนี้ครับ เนี่ย จั่งบ่หนัก หน่อหนึ่งกำลังงามครับผม นี่ บางคนก็มักใส่มีด บางคนก็มักใส่เสียมครับ ก็แล้วแต่ถนัดครับ ส่วนตัวผมมักใส่มีดนะครับ มันบ่ได้ออกแรง แรงขุดคือเสียมนะครับ บ่ค่อยเมื่อย นี่ หน่อนี้อ่อนๆครับ หน่อหนึ่งครับ กำลังงาม นี่ ได้ส่ำนี้ครับ หน่อมันเป็นหน่อเขานะครับ หน่องอก็เลยแก่เร็วครับ สองหน่อน้อยๆครับ บ่ค่อยใหญ่ หน่อหนึ่งครับ นี่หน่อแบบนี้จะอ่อนดีครับ หน่อขึ้นมาตรงๆแบบนี้ครับผม ขาวเลยครับ อีกหน่อหนึ่ง อีกสองหน่อครับผม โอ้ คาตอเก่าครับ โอ้ หน่อหนึ่งในๆ พุ้นครับ หน่อเดียว หมุนไปเอาครับ กำลังงามครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี้เอายากครับ เกิดชิดกอ นี่ งามครับ หน่อใหญ่ครับ หน่อบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ ป่าหน่อไม้ก็มีเห็ดปวกครับ มันมักขึ้น เห็ดปวกกระจายหรือว่าเห็ดปวกกำพร้าครับ มันขึ้นบ่หลาย ดอกสองดอก ได้ส่ำนี้แหละครับ หน่ออันนี้ หน่อตา หน่อเขา แต่ว่าหน่อใหญ่ครับ นี่ครับ สองหน่อ กำลังต้ม อันนี้ หน่อหนึ่งครับ อันนี้หน่ออ้วนดีครับ เอาก่อน แข็งเติบครับผม เป็นหน่อตา ได้ส่ำนี้ละ หน่อหนึ่งครับ นี่ยาวอยู่ครับ ขุดเบิ่งก่อนเด้อ หน่อนี่ อู้ สั่นๆ นะครับ สองหน่องามๆเลยครับ นี่ หน่อขึ้นมาแบบนี้มันสิอ่อนนะครับ หน่อขึ้นจากในดิน อ่อนดีครับ อ๋อ นี่ ลงไปเมื่อกี้นี่ได้หลายหน่อนะครับ หน่อไม้ หม่องชันๆมันสิได้หน่องามนะครับ คนบ่ค่อยเข้า นี่ ไปหาหม่องชันๆมาครับ สี่ห้าหน่อ งามๆครับผม เอา นี่อีกสองหน่อครับผม หน่องามอยู่ อ่ะ คือสิพอส่ำนี้ครับผม นี่ครับ เต็มตาแล้ว สองหน่อนี่เข้าไป ล้นพอดี หน่องามเลยครับมื้อนี้ แต่เอาอยู่สูงนะครับ อยู่สูงคนบ่ค่อยหา ต่ำๆนี่บ่ค่อยมีดอก หน่องามแบบนี้ นี่ แล้วก็หม่องชันๆเด้อครับเด้อ มันจะมีหน่อใหญ่ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ครับผม นี่ครับ มื้อนี้เฮาก็ได้เป็นหน่อไม้ไร่นะครับ เข้ามาหาเห็ดก็บ่ค่อยออกนะครับ ฝนตกแฮงเมื่อวานนี้เห็ดก็เลยยุบไปนะครับ เห็ดตะไคร้เพิ่นก็เอาไปก่อนนะครับ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดนะครับ ก็มาหมานหน่อไม้นี่แหละ นี่ครับ พามาหาหน่อไม้ครับผม หน่องามเลยครับมื้อนี้ สำหรับออเดอร์หน่อไม้นะครับ ช่วงนี้ก็สอบถามกันเข้ามาหลาย ยังบ่ได้รับเพิ่มนะครับ เพราะว่าคนที่สั่งไว้ก่อนนี่ยังติดค้างอยู่หลายนะครับ ผมก็หาส่งอาจสิบ่ได้ครบทุกคนนะครับผม ก็ต้องขออภัยไว้หลายๆนะครับ แล้วก็คนที่สอบถามมาทางเพจนะครับ อาจบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่า Facebook นี่เพิ่นจำกัดคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์หลายก็บ่ได้นะครับ เพิ่นบล็อกนะครับ กดไลค์รัวๆก็บ่ได้ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทาง YouTube ก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เบิ่งบ่าวไทบ้านครับผมมื้อนี้พามาหาหน่อไม้ก็ได้เพียงเท่านี้แหละครับนี่ครับก็หายากอยู่ต้องไปหาเอาหม่องสูงๆครับผมมันจังสิมีหน่อแล้วก็หม่องที่ชันๆแน่เพิ่นบ่ค่อยเข้านะครับช่วงนี้คนก็ขึ้นดอยหลายนะครับคนหาอยู่หากินหลายช่วงกำลังออกแรกๆนี่ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับหาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามคือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อ่ะย่างลงภูครับผมบัดนี้ เหลืออีกไกลเติบครับ